ลดพุงภายใน เจ็ด วันมันลดได้จริงไหมคะ อีกสองอาทิตย์ฉันจะต้องไปงานแต่ง ฉันอยากใส่ชุดเนี้ย
แค่เจ็ดวันมันก็สามารถลดพุงได้ สมมุติเรามีคนสองคนน้ำหนักเท่ากัน คุณ A เนี่ยวิ่งก่อนแล้ว weight training คุณ B weight training ก่อนระยะเวลาเท่ากัน คนไหนพุงจะลดดีกว่ากันครับ ถ้าคุณไป weight training ก่อน แล้วพอหลังจากนั้น cardio ต่อ ร่างกายต้องใช้ไขมัน เปรียบเทียบกับคุณ A เนี่ย cardio ก่อนแรงหมดแล้ว
อยากลดแค่พุงเนี่ยทำยังไงอะคะ
มีวิธีเดียวที่สามารถลดไขมันเฉพาะจุดได้ก็คือ
พยายามลดน้ำหนักยังไงเนี่ยก็ติดอยู่ที่ขา
ขาใหญ่มันมีหลากหลายสาเหตุมาก อันแรกคือเรื่องของกรรมพันธุ์ อันนี้แก้ไม่ได้ นั่งตลอดเวลา นั่งไขว่ห้างนานๆ
ฮะลุกลุกทันไหมคะตอนนี้
ครับเนาะ รู้ <laughs> ของทอดของมันของหวานต่างๆ
อืม
ถ้าคุณรับประทานมากเกินไป ในผู้หญิงเนี่ยมันก็จะไปกักเก็บอยู่ที่สะโพกและต้นขานั่นเอง
อืมค่ะขนมปังกินได้ไหมคะหมอ
ใจจะขาดแต่ไม่ตาย
โอ้ย
ถ้าคุณมีต้นขาไขมันเยอะออกกำลังกายยังไงทำให้ลดไขมันได้ ถ้าเอาดีที่สุดเป๊ะที่สุดหนึ่งก็คือ
อืม สวัสดีค่ะ อยู่กับ Ask Doctors Podcast ที่จะพาคุณไปพบแพทย์เพื่อถามคำถามสุขภาพ เจน รติพันธ์ พันธ์พินิจค่ะ เคยไหมคะ รู้สึกว่าอยากจะลดพุง แต่ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงดี ไปเจอคลิปในโซเชียลมีเดียบอกว่าลดพุงได้ภายใน เจ็ด วัน หรือบางคนบอกว่าถ้าอยากจะผอมเนี่ยจะต้อง cardio เยอะๆ ตกลงทำวิธีไหนเราถึงจะลดน้ำหนักได้กันแน่นะคะ หรือว่าบางคนรู้สึกว่ากรรมพันธุ์ที่บ้านเนี่ยอาจจะขาใหญ่หรือแขนใหญ่เราสามารถสร้างการเปลี่ยนแปลงในร่างกายของเราผ่านการออกกำลังกายได้หรือไม่ วันนี้นะคะเจเลยเชิญแพทย์ผู้เชี่ยวชาญขาประจำมาตอบคำถามค่ะ เราจะได้เข้าใจเรื่องการออกกำลังกายมากขึ้นนั่นก็คือหมอจิมมี่ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ผมหมอจิมมี่นะครับ นายแพทย์สุทธิพจน์ภัทรมงคลการนะครับ แพทย์ผู้เชี่ยวชาญทางด้านเวชศาสตร์ป้องกันนะครับ ปัจจุบันก็ทำงานอยู่ที่คลินิกณเวลานะครับ ส่วนมากก็จะดูแลคนไข้เกี่ยวกับการปรับเปลี่ยนไลฟ์สไตล์ การออกกำลังกาย แล้วก็รวมถึงการปรับเปลี่ยนอาหารการกินนั่นเองครับ
แล้วหมอจิมมี่เองเนี่ยต้องขอเมาส์นิดนึง <laughs> ว่าเป็นคนที่เหมาะกับ อี พี นี้มาก เพราะว่าถึงแม้ว่าหมอจิมมี่เนี่ยจะจะต้องมาตรวจคนไข้ตั้งแต่เช้า แต่ทุกวันตอนตีห้าจะตื่นมาทำอะไรคะ
มาออกกำลังกายครับ
มาออกกำลังกาย ฉะนั้นวันนี้เป็นหมอที่ถูกต้องมากๆนะคะ เพราะมีประสบการณ์มามากมาย แล้วก็ช่วยให้คนลดน้ำหนักมา หรือว่าฟิตหุ่นสร้างกล้ามได้อย่างประสบความสำเร็จด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม เพราะก็ที่ผ่านมาก็มีทั้งคนไข้ที่อยากต้องการลดน้ำหนักทำให้รูปร่างของร่างกายเนี่ยดูดีขึ้น ไม่ว่าเมื่อกี้ที่
อืม
พูดมาเรื่องของการลดพุงเนาะ หลายๆคนที่ชอบลดพุงมาก
อืม
แต่เดี๋ยวเรามาเข้าใจกันก่อนว่าลดพุงคืออะไร
อ
นะครับ หืรือบางคนในผู้ชายก็คืออยากให้มีกล้ามเนื้อมากยิ่งขึ้นกล้ามซิกแพคหน้าท้องเนี่ยทำยังไง
ม อืม ใช่
เดี๋ยวเราวันนี้มาคุยกันครับ
ก่อนที่จะเข้าคำถามแรกนะคะ ขอฝากคุณผู้ชมก่อนว่าถ้าชอบคอนเทนต์เกี่ยวกับสุขภาพแบบนี้นะคะ กดไลค์แล้วก็กด subscribe เป็นกำลังใจให้เจน หมอแล้วก็ทีมงานด้วยนะคะ เราจะได้สร้างสรรค์ผลงานดีๆแบบนี้เรื่องสุขภาพออกมาได้เรื่อยๆเลยค่ะ โอเค คำถามแรกนะคะ
ได้ครับ
ช่วงนี้เห็นหลายคลิปสอนท่าออกกำลังกายที่บอกว่าช่วยลดพุงได้ภายใน เจ็ด วัน เช่นพวกท่าซิทอัพ เห็นบ่อยมากๆเลยค่ะ อยากรู้ว่าท่าออกกำลังกายแบบเนี้ย มันลดได้จริงๆ หรือเป็นแค่กระแสกันแน่ เพราะเคยลองซิทอัพดูแล้ว สุดท้ายก็ไม่ลดอยู่ดีค่ะ โดยเฉพาะพุงหมาน้อยเนี่ย มีมาตลอดเลยค่ะ ความใฝ่ฝันคืออยากมีร่อง สิบเอ็ด
อืม
ถ้าอยากลดพุงภายใน เจ็ด วันเนี่ย มันลดได้จริงไหมคะ
คนไทย search เยอะไหมเยอะมากเนาะเรื่องเกี่ยวกับว่าการลดพุงการลดไขมันเพราะว่าทุกคนก็อยากดูดีอยากหุ่นดีถูกไหมครับ
เยอะมาก ใช่ค่ะ อืมอยาก เอล เอส
แต่ทำไมคนไทยถึง search เยอะเพราะว่าหนึ่งในสามของประชากรคนไทยอ่ะเราอยู่ในภาวะอ้วน เราลดอยู่ในภาวะน้ำหนักเกินเรียบร้อยแล้ว
อืม หนึ่งในสามนี่เยอะมากเลยนะคะ
หนึ่งในสามประชากรถือว่าเยอะนะใช่มันเยอะกว่าเดิมเยอะมากนะครับเนาะคราวนี้เราจะมารู้ได้ไงว่าเอ๊ะเราอยู่ในภาวะอ้วน
อืม อืม
มันของผู้ชายกับผู้หญิงก็ไม่เหมือนกันนะครับของผู้ชายเนี่ยสมมุติถ้าเราเอาเส้นมารัดรอบเอวนะครับเนาะสายวัดเนี่ยมารัดรอบเอวครับถ้าผู้ชายมากกว่าเก้าสิบเซนเก้าสิบเซนติเมตรนะครับก็ถือว่าอยู่ในภาวะอ้วน
อืม สายวัดใช่ไหมคะ อืม อ
ของผู้หืญิงก็คือเหมือนกันวัดเหมือนกันเลยแต่มากกว่าแปดสิบผู้ชายเก้าสิบผู้หญิงแปดสิบ
ม อืมอันนี้คือหมายถึงรอบตรงสะดืออ๋อ
รอบตรงสะดือใช่ครับรอบตรงสะดือเนาะเพราะฉะนั้นถ้าลองไปวัดเองที่บ้านก็ได้ว่าเอ้ยคุณเกินหรือเปล่าถ้าคุณเกินคุณก็อาจจะอยู่ในภาวะอ้วนนะครับเนาะ
โอเค อื ม
คราวนี้เรามาดูเรื่องของไขมันดีกว่าเพราะแต่ละคนก็อยากลดไขมันอยากลดไขมันไขมันในร่างกายอ่ะมันมีกี่แบบดีกว่า
มี สองแบบใต้ผิวหนังแล้วก็
อ่าถูกก็เกือบถูกมันมีสามอันหนึ่งไขมันที่อยู่ในเลือดไขมันใต้ผิวหนังและไขมันที่อยู่ในช่องท้องที่เราเรียก visceral fat นะครับอันแรกเนี่ยไขมันในเลือดที่ทุกคนไปตรวจในโรงพยาบาลตรวจเลือดง่ายๆเนาะไขมัน
อ๋อโอเค ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อืม
total cholesterol triglyceride แอลดี
อืม ค่ะ
แอล ไขมันตัวร้ายไขมันตัวดีถูกไหมครับเนาะอันนี้ทุกคนหมอว่าทุกคนน่าจะรู้แล้วว่าแต่ละตัวมันมีหน้าที่ยังไงแต่อันนี้เราพูดถึงเรื่องของหุ่น
ค่ะ ค่ะ อืม
หุ่นเนี่ยมันก็จะมีสองอันเมื่อกี้ที่คุณเจนบอกมาก็คือไขมันใต้ผิวหนังไอ้ไขมันใต้ผิวหนังเนี่ยเนี่ยคือปกติมันก็มีไว้เพื่อเอามาใช้เป็นพลังงานเวลาที่เราไม่ได้กินข้าวถูกไหมเราต้องทำงานต้องเดินเราเอามาใช้แต่ถ้าคุณใช้น้อยแต่คุณกินเยอะ
อืม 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 อืม
มันก็สะสมมากขึ้นและไอ้ไขมันตัวนี้แหละที่เป็นไขมันที่มันไปบล็อกตรงร่องสิบเอ็ดทำให้คุณมองไม่เห็นอยู่ดีก็ทุกคนอ่ะมีร่องสิบเอ็ดนะทุกคนเกิดมาทุกคนมีแต่แค่มันโดนปิดมันโดนบังไปเรื่อยๆมีไขมันทบไปเรื่อยๆหนามันหนาไปเรื่อยๆหนาไปเรื่อยๆไงเพราะฉะนั้น
สะสม ร่องสิบอ๋อ อ๋อ ก็คือเกิดมาจริงๆมี ไปพอก อืม
ไอ้ไขมันใต้ผิวหนังมันคือเรื่องของความสวยความงามเป็นหลัก
อืม
ถ้าคุณมีไขมันใต้ผิวหนังน้อยคุณก็จะเห็นร่องสิบเอ็ดหรือซิกแพคชัดมากขึ้นเพราะฉะนั้นการควบคุมอาหารการกินการออกกำลังกายเนี่ยก็สามารถเอาไขมันตรงนี้ออกไปได้ถูกไหมครับแต่ไขมันแบบที่สองเมื่อกี้ที่พูดกันคือไขมันที่อยู่ข้างในลึกๆในอวัยวะที่เราภาษาอังกฤษเรียกว่า
อืม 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 อืมค่ะ ข้างในในอวัยวะใช่ไหมคะ
visceral fat
อื ม
visceral fat เนี่ยเป็นไขมันก็เหมือนกันครับเก็บสะสมมากจนเกินไปที่เรากินเข้าปากนี่แหละ
อืม อืม
ของทอดของมันอาหารที่มันมีแคลอรี่สูงและเราไม่ได้เผาผลาญ
อืม อืม
มันก็เก็บสะสมไปในอวัยวะต่างๆไขมันพวกนี้อันตรายมาก
อืม อ
อ่าไขืเอาลองมาดูดีกว่าไขมันที่อยู่ใน
ม
visceral fat เยอะๆเนี่ยมันอันตรายต่ออวัยวะอื่นยังไงทุกคนคิดว่ามันอยู่แค่ตรงนี้เนาะ
อืม อืม
มันไม่ได้กระจายไปไหนแต่ถ้าสมมติไขมันที่อยู่ในช่องท้องข้างในเนี่ยมันหลุดไปสมองเกิดอะไรขึ้นครับ
อุ๊ย ก็สมองเสื่อมเหรอคะ
อุดตัน
อุด อ๋อเส้นเลือดอุดต
stroke เส้นเลือดอุดัตัน
นโอเค
stroke ไปหัวใจเกิดอะไรขึ้น
หัวใจ ก็เป็นหัวใจวายได้
หัวใจวาย
อืม
ปอดคราวนี้พุงใหญ่ ปอดหายใจอ่ะ
อ๋อ
มันหายใจลงไม่ได้สมมุติตอนเรานอน
อืมมันติดหายใจไม่สุด
มันติด หายใจไม่สุดเกิดหยุดหายใจขณะนอนนั่นเองนะครับเนาะไปที่เขาเรียกว่านิ่ว
อืม หลับอืม อ
ในในถุงน้ำดี
ืม อืม
ไปในถุงน้ำดีก็เกิดนิ่วนั่นเองนะครับเป็นหิน
อืม
gallstone นะครับภาษาอังกฤษมันก็เกิดการบล็อกขึ้นมานะครับ
ก็อืม อืม
พุงใหญ่มากไปที่หัวเข่าเกิดอะไร เข่าเสื่อมน้ำหนักตัวมากขึ้นเพราะฉะนั้นแค่พุงตรงเนี้ยมันส่งผลกระทบอวัยวะทุกส่วนในร่างกายรวมไปถึงตับเนาะเคยได้ยินไหมไขมันพอกตับไขมันพอกตับ
อืม เยอะมาก อืม ได้ยินบ่อยมากค่ะอันเนี้ย
ยิ่งมีไขมันพอกตับมากเท่าไหร่ การทำงานระบบการเผาผลาญการควบคุมน้ำตาลก็ยิ่งมากยากมากขึ้น
อืม อืม
อินซูลินทำงานมากขึ้นความเสี่ยงเป็นเบาหวานมากขึ้นเพราะฉะนั้นแค่ไอ้พุงแค่เนี้ย
อืม อืม อืม
พุงหมาน้อยแค่เนี้ย
อืม
ทำลายทุกร่างกายในอวัยวะเราหมดเลยคราวนี้
อืม
เราจะลดไขมันส่วนเดียวได้ไหม
อืม ได้ไหมคะ เพราะว่าอย่างเงี้ยค่ะคือคนหลาย
อืม
ๆ คนก็อาจจะ อยากให้เอวเล็กไงคะ อยากใส่เอวลอย
อ่า
อยากแบบ อยากให้พุงมันหาย มันติดอยู่ที่พุง อย่างเช่นคนเนี้ย ก็คือติดอยู่ที่พุงหมาน้อย
อืม
อยากลดแค่พุงเนี่ย ทำยังไงอะคะ?
คราวนี้บอกไว้ก่อนเลยว่าตรงนี้เนี่ยนะครับการลดไขมันเฉพาะส่วนไม่ได้ เราทำไม่ได้นะครับเนาะ
อ้าว
อ่ะลองคิดก่อนไขมันเนี่ยคือเหมือนผ้าห่มเนี่ยที่คุณเจนมีอยู่เนี่ย
อืมอืม
มันเป็นผืนผืนหนึ่งที่คุม
ทุกอย่าง
ร่างกายคุณเพราะฉะนั้นเนี่ยกรรมพันธุ์หรือว่ายีนของเราอ่ะมันจะบ่งบอกเองว่ามันจะไปเผาผลาญตรงไหน
อ๋อ
คุณไปบังคับร่างกายเฮ้ยเผาตรงเนี้ยแค่นี้ได้ไหมตรงอื่นไม่ต้องเผาผลาญไม่ได้เพราะฉะนั้นแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันเวลาที่คุณออกกำลังกาย
อืม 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 อืม
มันขึ้นกับเจเนติกหรือยีนของคุณเพราะฉะนั้นบางคนอาจจะไปลดตรงอื่นก่อน
อืม อย่างเช่นออก
แล้วค่อย
วิ่ง วิ่งไปแบบ อาจ บางคนอาจจะแบบลดที่แขนก่อนบางคน
ลดที่แขนก่อนลดที่น่องก่อนลดที่พุงก่อนเพราะฉะนั้นคุณควบคุม
เออ ตรงนี้ไม่ได้เลย
ร่างกายไม่ได้เลยนะครับเนาะการที่คุณจะบอกว่าเอ้ยฉันอยากลดไขมันเฉพาะจุดอันเนี้ยไม่ได้แต่สิ่งที่คุณต้องพูดคือคุณอยากเพิ่มกล้ามเนื้อเฉพาะจุด
อืม อืม
เพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องการที่คุณอยากเห็นกล้ามเนื้อท้องชัดอยากเห็น
ร่อง สิบเอ็ด
ร่องสิบเอ็ดหรืออยากเห็นร่องสิบเอ็ดคุณต้องทำให้กล้ามหน้าท้องมันแข็งแรงมากขึ้นชัดมากขึ้นมันถึงจะโผล่ออกมาให้คุณเห็นถูกไหมครับเพราะฉะนั้นคือการออกกำลังกายกล้ามเนื้อเฉพาะจุดได้แต่คุณออกกำลังกายลดไขมันเฉพาะจุดไม่ได้
อืม อืม อ
นะครับเนาะมีวิธีเดียวอันนี้ดีกว่ามีวิธีเดียวที่สามารถลดไขมันเฉพาะจุดได้คืออะไรครับ
ืม
ไปดูดไขมัน
อ๋อ <chuckles> ต้องไปดู
ไปดูดไขมันที่สถานพยาบาลเท่านั้นอันนั้นคือวิธีเดียวเนาะ
ต้องไปดูไขมัน อันนั้นก็คือแบบ เพราะมันเฉพาะจุดจริง
มันทำจริงๆอันนั้นคือแค่วิธีเดียว
ๆเนาะอันนั้นก็คือหรือว่าบางทีบางคนก็ฉีด fat
อ่าฉีดแฟตที่แบบเอ้ยสารไปละลายไขมันเฉพาะ
ถูกไหมคะ สาร สารละลายไขมันเฉพาะจุดตรงนั้น
อ่า
อันนั้นน่ะได้จริง แต่ว่าถ้าสมมติว่าเราจะออกกำลังกายแค่ตรงนี้ มันไม่ได้
ไม่มันไม่ได้มันไม่มีการออกกำลังกายไขมันเฉพาะจุดเพราะฉะนั้นอันนั้นก็ต้องไปทำสถานพยาบาลไปปรึกษาแพทย์อะไรเรียบร้อยนะครับถ้าคุณอยากลดไขมันเฉพาะจุดนะครับแต่สิ่งสำคัญคราวนี้เราบอกว่าเฮ้ยเราอยากลดไขมันหน้าท้องเนี่ยจะทำยังไง
เนาะ อืม อืม อื
เคยได้ยินฝรั่งพูดไว้ว่า abs are made in the kitchen ก็คือหมายความว่ากล้ามเนื้อหน้าท้องอ่ะมันเริ่มต้นจากห้องครัว
อ๋อ แปลว่าเริ่มต้นที่อาหาร
อาหารการกินนั่นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะออกกำลังกายหนักเท่าไหร่
อือฮึ
แต่คุณไม่คุมอาหารการกินเลย
อืม
ยังไงอ่ะคุณก็ไม่มีทางเห็นกล้ามเนื้อหรือช่อง สิบเอ็ด ของคุณนะครับ ไม่มีทาง เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญคือทั้งการออกกำลังกายเพิ่มกล้ามเนื้อหน้าท้อง
อืม
และการควบคุมอาหารไปด้วยเนี่ย
อืม อืม
มันจะทำให้คุณน่ะลดหน้าท้องของคุณหรือพุงหมาน้อยได้ดีมากขึ้นอืมคราวนี้มันก็มีท่าออกกำลังกาย
อื ม
เพราะฉะนั้นเราต้องบอกว่าเฮ้ยเราจะทำยังไงให้กล้ามหน้าท้องเราแข็งแรง กล้ามหน้าท้องมันไม่ใช่มีแค่ตรงนี้เนาะ
อืม อืม
มันรอบข้างทั้งซ้ายทั้งขวาทั้งตรงกลางข้างบนข้างล่าง
อืม
เพราะฉะนั้นคุณก็ออกแค่ซิทอัพท่าเดียวไม่ได้เพราะซิทอัพเนี่ยมันอยู่แค่ตรงกลางเพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณต้องออกกำลังกายคือบนกลางล่างซ้ายขวาต้องออกทุกท่าทั้งหมดนะครับเนาะถึงถึงจะมีความแข็งแรงของกล้ามเนื้อช่องท้องทั้งหมดนั่นเองครับ
อืมเพราะมันมันได้แค่นี้เองอืม ค่ะอืม อืมอืม อืม โอเค ก็แปลว่าตอนนี้เราต้องเปลี่ยน mindset เนาะ
เปลี่ยน mindset
เพราะหลายๆคนชอบคิดว่าฉันจะลดพุงยังไง แทนที่จะลดพุงยังไง คุณจะต้องคิดว่าฉันจะสร้างกล้ามเนื้อเพื่อให้พุงมันดูเล็กลงยังไงเนาะเพราะว่า
ถูกต้องครับ
อย่างที่คุณหมอบอกไปว่าเราไม่มีทางเลือกได้เลยใช่
ลดไขมันเฉพาะจุด
เพราะเวลาเราลด ลด ลดไขมันมันลดทั้งตัวเนาะ แต่ว่ากล้ามเนื้อเราสร้างเฉพาะจุดได้ฉะนั้นน่ะโฟกัสที่การสร้างกล้ามเนื้อน่าจะดีสักกว่า
ถูกต้องครับ กล้ามเนื้ออืม
แต่ทีเนี้ยค่ะอยากถามว่า เพราะว่าผู้หญิงหลายๆคนนะคะ ก็บางทีเรามีงานไง อีกสองอาทิตย์ฉันจะต้องไปงานแต่ง
อืม อืม
ฉันอยากใส่ชุดเนี้ย แล้วแบบให้มันเอออะไรเงี้ย รู้สึกว่าอยากถ้าจะต้องรีบใช้หุ่นไปงาน
อืม
อีกสองอาทิตย์หรือเดือนนึงอะ แล้วอยากลดเอวลดพุง คุณหมอมีคำแนะนำไหมคะ
คือที่จริงมันก็ทำได้นะครับ ไม่แค่แค่เจ็ดวันหรือสิบวันสิบสี่วัน มันก็สามารถลดพุงได้ แต่แต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะครับ แต่ทำให้ทำให้มันเหมือนยังไง
อืม ลีนขึ้น
บางลีนขึ้นอย่างแรกเลยก็แน่นอนก็คือเรื่องของการออกกำลังกายนะครับเนาะคุณต้องออกกำลังกายกล้ามหน้าท้อง
อืม อืม อืม
ให้มันแข็งแรงมากยิ่งขึ้นนะครับเนาะคราวนี้การออกกำลังกายกล้ามหน้าท้องอย่างที่บอกไปก็คือต้องออกทุกสัดส่วนของกล้ามหน้าท้องของเรา
อืม อืม
เพราะฉะนั้นท่าแรกก็อย่างเช่นท่า plank to push up
อ๋อแพลงโอเค
plank รู้จักไหมครับอ่ะท่า insert ขึ้นมานะครับเนาะท่า plank เนี่ยก็ค้างไว้นะครับเนาะสามสิบวินาทีนะครับเนาะแล้วก็พักแล้วทำอย่างเงี้ยประมาณ
รู้จักแพลงค่ะ อ่าแพลง อืม อืม
สามถึงสี่ เซต plank เนี่ยก็คือมันจะได้ทั้งกล้ามเนื้อ
อืม อืม
ตรงกลางทั้งหมดเลย ทดลองก่อนว่าคุณสามารถ plank อ่ะได้นานเท่าไหร่ แล้วก็ถ้าทำได้วันต่อไปก็ทำนานมากขึ้น
อืมโอเคค่ะ
นะครับเนาะอ่ะอัน plank อันแรกนะครับ plank ก็คือเหมือน
อืม
total ทั้งหมด
ทั้งหมดเลย
ทั้งหมดเลยนะครับ อันที่สองก็คือเขาเรียกว่า oblique twist นะครับถ้า oblique twist ก็คือเหมือนเราเท้ามือตรงพื้น
อืม
แล้วก็เหมือนตั้งฉากขึ้น
อืม
เอียงเอียงเอียงแล้วเราเล่นด้านข้างนะครับ
อ๋อ อ๋อ ค่ะ
อันนี้ก็คือได้กล้ามเนื้อด้านข้างนั่นเอง ท่าที่สาม sit up อันนี้ผมว่าหลายๆคนก็เคยทำแล้วเนาะเนาะก็คือการ
อ๋อ อืม อืม
sit up นะครับ อันนี้ก็ได้กล้ามเนื้อข้างบนนะครับ
ค่ะ อืม
ต่อมาก็คือท่า mountain climber
อื ม
mountain climber เหมือนเราคล้ายๆ plank เมื่อกี้แต่แขนยืดตรง
อืม อืม
นะครับ แล้วเหมือนเรา วิ่งปั่นปั่นจักรยานอยู่กับที่ อันนี้ก็จะเป็นกล้ามเนื้อด้านล่างนะครับท่าสุดท้ายก็คือท่า
อืม อืม
bicycle crunch ก็คือการนอนแล้วเหมือนปั่นจักรยานบนลอยฟ้า
อืม อ
นะครับเนาะพวกนี้ก็จะได้ท่าออกกำลังกายทั้งหมดเบาๆเบาๆง่ายๆของการเสริมสร้างกล้ามเนื้อในช่องท้องนะครับแต่คราวนี้พอเราเริ่มออกกำลังกายแล้วอย่างที่สองคือเมื่อกี้ที่พูดไปสำคัญไม่แพ้กันอาหาร
ืม อืม อืม อาหาร
นะครับเนาะก็เน้นโปรตีนที่ไม่มีไขมันเช่นเนื้อปลาไข่นะครับเนาะทานผักใยอาหารมากยิ่งขึ้นนะครับเนาะแล้วก็ทานผลไม้ที่มีน้ำตาลต่ำ
อืม
แน่นอนอันที่สองต้องงดทุกอย่างที่คุณชอบกิน ถ้าคุณอยากหุ่นคุณต้องเสียสละ
อ
คุณต้อืงยอมสักอย่างในชีวิตนะครับถ้าคุณอยากหุ่นดีคุณต้องยอมสิ่งที่คุณชอบกินลดลงไปแค่ช่วงนั้นช่วงนั้นน่ะ
ม อืมโอเคค่ะ
นะครับเนาะของทอดของมันของปิ้งของย่างของหวานน้ำหวานทุกอย่างนะคะอาหารแปรรูปหมดทุกอย่างอ่ะ
ของชอบเลย ขนมปังกินได้ไหมคะหมอ?
ก็ไม่ควรกินนะครับช่วงนั้นเนาะ
อืม
ใจจะขาดแต่ไม่ตายคุณไม่ตาย
โอเค
นะครับ
โอเค
เพื่อคุณดี
อันนี้อันนี้หมอบอกใคร อันนี้ หมอบอก หมอบอกพิธีกรอยู่
ไม่ได้ก่อน
โอเคค่ะหมอ
โอเคนะครับเนาะคราวนี้ทุกคนพอเริ่มเฮ้ยออกกำลังกายปรับอาหารการกินอ่ะอีกอย่างหนึ่งดื่มน้ำนะครับดื่มน้ำเยอะๆนะครับประมาณ
รับทราบค่ะ อืมอืม
สามถึงสี่ ลิตรนะครับเนาะทำให้
สามสี่ ลิตรเยอะมาก
อ่าเพราะคุณเริ่มออกกำลังกายอาจจะมีเหงื่อด้วยนะครับเป็นทดแทนทำให้การไหลเวียนการขับถ่ายดีมากขึ้น
อืมเหงื่อออกค่ะ อืม
ช่วงแรกน้ำหนักจะลดดีแต่อย่าลืมน้ำหนักที่ลดไปคือน้ำหนักจากน้ำที่มันเก็บสะสมและไขมันบางส่วนก็สามารถลดไปได้ในระยะแค่สั้นๆเนาะเจ็ดวันถึงสิบวันเนี่ยก็สามารถลดทำให้พุงของเรามันดูแฟบลงละกันพูดคำนี้แฟบลงแต่ไม่ได้บอกว่ามันแบบไขมันลดไปกี่เปอร์เซ็นต์อันนี้บอกไม่ได้นะครับเนาะแล้วก็ต่อมาคือเรื่องของการพักผ่อนให้เพียงพอนะครับเนาะอ่าสั้นๆแบบนี้ง่ายๆแล้วกันสำหรับคนที่แบบอยากเร็วๆ
อื ม อืม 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 อืม
shortcut
แต่ก็เป็น shortcut ที่เหนื่อยอยู่นะคะหมอ <chuckles>
อ่ะเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยคราวนี้เนี่ยแต่ถ้าอยากให้เห็น
ร่องสิบเอ็ดเออ
ซิกแพคเนี่ย รู้ไหมว่า body fat ของผู้ชายผู้หญิงต้องเท่าไหร่ถึงจะเห็นร่องสิบเอ็ด
ผู้ชายแบบ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ผู้หญิง สิบห้าเหรอคะ
อ่าถูกต้องก็คือ
อุ๊ย ถูกเหรอ
ถูกต้องของผู้ชายนะครับเนาะผู้ชายก็คือต้องมี
อ๋อ อ๋ออ๋อ โอเค
body fat ที่ต่ำกว่า สิบสองเปอร์เซ็นต์
อ่าผู้หญิงนะคะ
นะครับเนาะส่วนผู้หญิงเนี่ยต้องต่ำกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
อ๋อ
นะครับเนาะแต่ผู้หญิงเราก็ไม่อยากให้ต่ำมากนะครับเพราะว่าการที่คุณลดไขมันมากจนเกินไปเนี่ยมันไปกระทบต่อเรื่องของประจำเดือนได้นะครับไม่ใช่แบบโอ้โหจะผอมเท่าผู้ชายประจำเดือนมันหายไปดีหายไปพอดีหรือไม่มาซะด้วยซ้ำนะครับ
อืม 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 แล้วพวกการออกกำลังกายที่เขาบอกว่าช่วยลดพุงใน เจ็ด วัน ก็แปลว่ามันบางอันมันก็สามารถ work ได้จริงๆ
ก็อาจจะ work ได้จริงเพราะมันเราคือการออกกำลังกายแบบเสริมสร้างกล้ามเนื้อ
ถูกไหมคะ อืม
อ่าอันเนี้ยก็สามารถอาจจะ work ได้ก็จริงก็ได้ต้องไปดูว่าเขาออกท่าไหนออกนานเท่าไหร่และเป็นแบบไหน
อืมก็แปลว่าทำได้อยู่แต่ว่าต้องทำควบคู่กับการกินการนอนที่ดีด้วย
อืม
ไม่ใช่ว่าทำแค่นั้นอย่างเดียว
ถูกต้องครับคราวนี้พูดถึงเรื่องของการออกกำลังกายถ้าเอาดีที่สุดเป๊ะที่สุดถูกไหมครับหนึ่งก็คืออย่างน้อยต้องออกกำลังกาย
อืม
สามสิบถึงสี่สิบห้า นาทีต่อวันและคุณต้องออกทุกวัน
อืม อืม
แหมคุณจะ ภายใน เจ็ดถึงสิบ วันน่ะคุณต้องออกทุกวันนะครับเนาะเพื่อจะได้หุ่นตามที่คุณต้องการนะครับคราวนี้เรามาพูดถึงเรื่องของการออกกำลังกาย
อืม ค่ะ
พอเราเสริมสร้างกล้ามเนื้อแล้ว
อืม
อันที่สำคัญอันที่สองไม่แพ้กันคือการ cardio
อืม
ถูกไหมครับ บางคน cardio อย่างเดียวเลย
อืม
นะครับแต่ถ้าดีที่สุดคือต้องทำสองอันพร้อมกัน ทั้งการฝึกเสริมสร้างกล้ามเนื้อ
อืม
weight training และอันที่สองคือเรื่องของการ
อืม
cardio อ่ะสมมุติเรามีคนสองคนน้ำหนักเท่ากันหุ่นเท่าอยากได้หุ่นเหมือนกัน ทั้งสองคนออกกำลังกายเหมือนกันนะครับเนาะคุณ
อืม
A เนี่ย วิ่งก่อนนะครับวิ่งก่อน
อืม
หกสิบ นาที
อืม
เสร็จปุ๊บพัก สิบห้า นาทีแล้ว
อืม
weight training สามสิบ นาที
อืม
คุณ B คล้ายกันเลยแต่ weight training ก่อน สามสิบ นาที พัก สิบห้า นาที แล้ว cardio ต่อ หกสิบ นาที ระยะเวลาเท่ากัน แค่สลับ weight training กับ cardio คิดว่าคุณ A กับคุณ B คนไหนน้ำหนักจะลดหรือพุงจะลด ดีกว่ากันครับ
Weight training แล้วค่อย cardio burn มากกว่าหรือเปล่าคะ
ถูกต้องครับ
เอ
เออมันมีเหตุและผลนะ
อ
ถึงแม้ว่าจะเป็นการออกกำลังกายที่
ค่ะ
weight training เหมือนกัน cardio เหมือนกัน
อืม
แต่แค่สลับเท่านั้นเองว่าอันไหนมาก่อนมาหลังคราวนี้ต้องก่อนว่าการที่คุณ
อืม อืม
weight training ก่อนเนี่ย ไม่ว่าจะเป็น weight training แบบไหนการออกกำลังกายแบบแรงต้านนะครับ มันทำให้ร่างกายผลิตฮอร์โมน สอง ตัวออกมาหลังจากที่ออกกำลังกายเสร็จ
อืม
อันแรกคือ growth hormone
อืม
คือฮอร์โมนการเจริญเติบโตนะครับเนาะก็คือไปซ่อมแซมกล้ามเนื้อต่างๆ ในร่างกายของเรา ส่วนอันที่ สอง ก็คือ norepinephrine นะครับเนาะ
อืม
ฮอร์โมน norepinephrine เนี่ยมันไปทำให้ร่างกายผลิตเอนไซม์ย่อยสลายไขมันได้มากยิ่งขึ้น
อื
คราวนี้ถ้าคุณไป
ม
weight training ก่อน
อืม
เหมือนคุณออกแรงเต็มที่แล้ว
ฮอร์โมนมันมาแล้ว
ฮอร์โมนมันมาแล้ว แล้วพอหลังจากนั้นต้องไปฝืน
อืม
cardio ต่อ
อืม
ใช่ไหมครับ พอผ่านไป
ค่ะ
สามสิบ นาทีที่ weight training ไปอ่ะหลังจากนั้นแล้วเนี่ยร่างกายต้องใช้ไขมัน
อ
มาเผาผลาญมากขึ้น
ืม อืม
แต่ถ้าเราเปรียบเทียบกับคุณ A เนี่ย cardio ก่อน แรงหมดแล้ว แล้วไป weight training คิดว่าตอนที่ weight training เขาสามารถยกได้เท่ากับคุณ B ไหม
ไม
เป็นไป่ไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราดูมันจะมีการงานวิจัยขึ้นมาเลยนะครับงานวิจัยจะเห็นได้ใน
ค่ะ
สองคนนี้คนที่เป็นคุณ B เนี่ย ไม่ว่าจะเป็น growth hormone หรือฮอร์โมนอะดรีนาลีนเนี่ยก็จะสูงกว่าหลังจากที่ออกกำลังกายทั้งหมดเสร็จครับ
อืม ฉะนั้นถ้าอยากเห็นร่อง สิบเอ็ด ให้ชัด จะต้องเล่นเวทแล้วค่อยไป
อืม
cardio จะลดไขมันเพิ่มได้แน่นอน
ได้ได้กว่า
อื
ถูกต้องครับและอันสุดท้ายที่สามารถทำได้ด้วยไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกายเมื่อกี้ที่บอกไปแล้วนะครับการออกกำลังกาย
ม
weight training cardio กินอาหารให้ดีต่อสุขภาพ การดื่มน้ำให้เพียงพอ พักผ่อนให้เพียงพอ อันสุดท้ายคือการทำ ไอ เอฟ นั่นเอง intermittent fasting คืออดอาหารนะครับ
อืม
ก็สามารถทำได้เพื่อทำให้ร่างกายใช้ไขมันมากยิ่งขึ้นมาเผาผลาญเป็นพลังงานตอนที่เราอดอาหารนั่นเองครับ
อืม อืม ซึ่งการอดอาหารอันนี้ก็ต้องไปลองทดลองกันดูนะคะก็คือ
อืม
สิบหกแปด หรือว่าบางคนที่รู้สึกว่าไม่ไหวก็อาจจะค่อยๆเริ่มแบบ
อืม สิบสอง สิบสอง ก่อนก็ได้นะครับแล้วกินหยุด
อืม
สิบสอง ชั่วโมงกิน สิบสอง ชั่วโมงแต่อันนี้จริงๆ ใครๆก็ทำได้นะครับ ก็ลอง สิบสี่ ก่อนก็ได้อะไรเงี้ยค่อยๆ
อืม
ปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆ
แต่จริงๆมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะ ยิ่ง ผู้หญิงหลายๆคนอาจจะไม่ใช่แค่ผู้หญิงมั้งหลายๆคนก็ชอบกินจุบจิบ
อืม
หรือบางทีเราเลิกงานแล้วอะไรแล้วเราก็อ่ะแวะแวะนู่นแวะนี่สักหน่อย
ต้องคุมปากครับ ต้องคุมปาก <laughs> ต้องคุมปาก
ใช่ฉะนั้นก็ fasting ก็อาจจะเป็นตัวเลือกหนึ่งที่อาจจะช่วยได้
ใช่ครับ
คำถามต่อไปค่ะเป็นคำถามเรื่องกรรมพันธุ์นะคะ
อืม
ทางบ้านมีรูปร่างเตี้ยและค่อนข้างตันค่ะแล้วก็ขาใหญ่กันทั้งบ้านเลยแม่กับยายรูปร่างคล้ายกันเลยไม่รู้ว่าเขาเนี่ยโชคดีที่ตอนเด็กดื่มนมเยอะหรือเปล่าก็เลยโตมาสูงกว่าใครในบ้านนะคะสูงหนึ่งร้อยหกสิบสี่เซนค่ะแต่พยายามลดน้ำหนักยังไงเนี่ยก็ติดอยู่ที่ขาไม่รู้ว่าทำยังไงถึงจะลดได้ค่ะเวลาไปเวทเทรนนิ่งไม่รู้ว่าคิดไปเองหรือเปล่าเล่นแป๊บเดียวก็รู้สึกขาใหญ่ก็เลยรีบหยุดเลยค่ะ ทีนี้ถ้าต้นขาใหญ่เพราะกรรมพันธุ์จะมีวิธีลดให้ขาดูเล็กลงบ้างไหมคะ
ก็ส่วนมากก็คือเรื่องของการออกกำลังกายถูกไหมครับเนาะก็ออกกำลังกายให้เพิ่มกล้ามเนื้อตรงที่สะโพกหรือกล้ามเนื้อต้นขามากยิ่งขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกายแบบสควอตนะครับเนาะการเดินการวิ่งที่เหมาะสมไปลดไขมันตรงต้นขานะครับเนาะแล้วก็ควบคุมเรื่องของอาหารการกินแล้วกันครับแต่คราวนี้เรามาเข้าใจคำว่าขาใหญ่ก่อน
อืม อืม
นะครับเนาะขาใหญ่มันมีหลากหลายสาเหตุมากที่ทำให้ขามันใหญ่มันเบียดเฉียดกันตลอดเวลาถูกไหมครับส่วนมากผู้หญิงก็จะเป็นมากกว่าผู้ชาย
อืม อืม
เรื่องแรกเลยก็คือสาเหตุจากเรื่องของกรรมพันธุ์ผุดถูกต้องนะครับถ้าคุณเห็นคุณคุณย่าคุณยายของคุณนะครับคุณแม่ของคุณรูปร่างลักษณะเป็นยังไงคุณก็มีความเสี่ยง
อืม ค่ะ อืม ที่เจอหน้าเป็นอย่างงั้นอืม
ที่จะมีรูปร่างเป็นแบบนั้นใช่ไหมครับอันแรกคือเรื่องของกรรมพันธุ์อันนี้แก้ไม่ได้นะครับเนาะ
อืม อืมค่ะ
อันที่สองก็คือเรื่องของอาหารการกินนะครับเนาะอาหารการกินก็อาหารที่ไม่ดีต่อสุขภาพของทอดของมันของปิ้งของย่างของหวานต่างๆถ้าคุณรับประทานมากเกินไปในผู้หญิงเนี่ยส่วนมากมันก็จะไปกักเก็บอยู่ที่สะโพกและต้นขานั่นเองนะครับเนาะเพราะฉะนั้นก็คือเรื่องของอาหารการกินที่คุณกินสะสมมานานนะครับอันที่สามคือน้ำกินน้ำเปล่าน้ำธรรมดานี่แหละน้ำน้อยเกินไป
อืม อืม อื มค่ะ อืม อืม อืม
ทำให้ระบบการเผาผลาญมันแย่นั่นเองนะครับน้อยพอน้ำน้อยระบบการเผาผลาญแย่ไขมันก็สะสมมากยิ่งขึ้นนะครับอันที่สี่ก็คือเรื่องของนั่งตลอดเวลา
อืม อืม อืม
นั่งทั้งวันนั่งนะครับ
ก็คือสรุปว่าท่าน
ไม่ขยับ
นั่งนานๆเนี่ยขาใหญ่ได้เลย
ขาใหญ่ได้แล้วก็คุณไม่ขยับอ่ะแล้วคือทุกอย่างก็ตกอยู่เนี้ยตกอยู่ด้านล่างถูกไหมครับเนาะ
โห ลุกลุกทันไหมคะตอนนี้
รู้
<laughs> ไม่อยากนั่ง
<laughs> และสุดท้ายคืออะไรก็คือนั่งไขว่ห้าง
ฮะ
การนั่งไขว่ห้างนานๆมากจนเกินไปมันไม่มีการไหลเวียนของหลอดเลือดนะครับเนาะแล้วแบบคือหากถ้าคุณกินอาหารไม่ดีอ่ะบนโต๊ะมีขนมนั่งไขว่ห้างนานๆเลือดไม่ไปเลี้ยงมันเก็บสะสมไขมันอยู่ตรงน่องนั่นเอง
ก็แปลว่าทุกวันนี้ที่ขาใหญ่เพราะชอบนั่งไขว่ห้าง
นะครับ
อันนี้คือเหตุผล
<laughs> มันมีหลากหลายปัจจัยมันมีหลากใจ
อันนี้คือหนึ่งในปัจจัย
อันนึงในปัจจัย
โอ้ยแต่บาง
แต่คราวนี้เดี๋ยวก่อนขาใหญ่อ่ะมันต้องแยกให้ได้ว่าขาใหญ่จากอะไร
อืม
หนึ่งกล้ามเนื้อหรือไขมัน
หรือไขมัน
รู้ได้ไง
ก็ถ้าจับเราก็รู้สึกแน่น
อ่าถูกต้องวิธีการนะครับเนาะก็คือหนึ่งเราเรานั่งอย่างนี้นั่งตรงๆถูกไหมครับแล้วเราเอาขายืดออกมาตรงๆแบบนี้
ๆอ่า อ่า โอเค
เสร็จปุ๊บเอานิ้วของเราเนี่ยไปจับต้นขา
ค่ะ
นะครับแล้วเหมือนแบบหยิกแล้วดึงออกมาถ้าเราแบบหยิกแล้วดึงออกมาได้นิดเดียวอ่ะเป็นกล้ามเนื้อแต่ยืงออกมาโอ้โห
อ่า
ยืดซะยาวเลย
หมอมันมีคนยืดได้อย่างนี้เลยเหรอ
ไม่มันแบบมันอย่างหมอหมอมันได้แค่นี้ถูกไหม
อ๋อโอเค
อ่าแต่ถ้าแบบมันจากมันเป็นก้อนเป็นเนื้อหนังออกมา
อืมอันนี้คือ
ไขมัน
ไขมัน
เพราะฉะนั้นถ้าเป็นกล้ามเนื้อดี
อ๋อโอเค
อ่ากล้ามเนื้อมันดีอยู่แล้วนะครับเนาะแต่ถ้าเป็นอ่าต้นขาที่มันใหญ่เพราะไขมันแน่นอน
โอเค
อันนี้ไม่ดีเพราะว่าแปลว่าร่างกายของคุณมันเก็บสะสมไขมันมากจนเกินไปหรือเปล่า
อืม ค่ะ อ
อืมคราวนี้เรามาพูดถึงเรื่องเอ๊ะแล้วออกกำลังกายยังไงทำให้ลดไขมันได้
ืม
ก็อย่างบอกไปนะครับเนาะเราไม่สามารถลดไขมันสัดส่วนได้
อ่ะ เฉพาะจุดได
แต่เราสามารถเพิ่มกล้ามเนื้อสัดส่วนได้
้
เพราะฉะนั้นเรื่องของต้นขาก็คือกล้ามเนื้อขาตรงนี้ทั้งหมดใช่ไหมครับเนาะเพราะฉะนั้นถ้าคุณมีต้นขาไขมันเยอะนะครับเพราะฉะนั้นการวิ่งหรือการเดินก็สามารถทำให้ไขมันต้นขาลดลงได้ถ้าเกิดจากไขมันเนาะถ้าคุณกล้ามเนื้อมันใหญ่แน่นอนมันก็ใหญ่ไปอีกถูกไหมครับแต่ถ้าเกิดจากไขมันไขมันก็ลดเพราะคุณเสริมสร้างกล้ามเนื้อมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเดินให้มากขึ้นหรือถ้าคุณมีเวลาไปออกกำลังกายก็ไปวิ่งก็ได้นะครับอันที่สองคือท่า
อืม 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 อืม
squat รู้จักท่า squat ไหมครับเนาะก็คือ
อืมค่ะ
squat นะครับเนาะ squat ก็เป็นท่าที่สามารถทำทำเองที่บ้านได้ก็เหมือนว่าเรายืนแล้วก็พยายามนั่งบนเก้าอี้นะครับเนาะท่า
อืม อืม
squat ก็เป็นท่าที่เสริมสร้างกล้ามเนื้อด้านหน้าต้นขาของเรานั่นเอง
อืม อืม
และอันสุดท้ายก็คือเล่นโยคะ
อืม
เพราะการที่คุณเล่นโยคะมันต้องมีการใช้ลำตัวทรงตัวการ
อืม อืมมันมีการเกร็งขาอะไรอย่างงี้ด้วยเนาะ
การเขาเรียกว่าการเกร็งขาอะไรพวกนี้นะครับพวกนี้ก็สามารถเอามาใช้ได้เพื่อทำให้ไขมันตรงนั้นลดลง
เพื่อเสริมกล้ามเนื้อแต่ถ้าคนที่อย่างคนนี้ค่ะเขาบอกว่ารู้สึกเล่นเล่นเวทเล่นอะไรนิดหน่อยอุ้ยขาฉันกล้ามเนื้อใหญ่เกินไปแล้วเราสามารถลดกล้ามเนื้อขาที่มันใหญ่ๆได้ไหมคะ
กล้ามเนื้อ ถ้าเป็นจากกรรมพันธุ์เนี่ยไม่ได้นะครับแล้วมีกล้ามเนื้อเนาะถ้าเป็นกล้ามเนื้ออยู่แล้วแล้วก็เป็นกรรมพันธุ์ด้วยเนี่ยแล้วตรงนั้นมันเป็นกล้ามเนื้อทั้งหมดเนี่ยก็ลดไม่ได้นะครับเนาะอืม
หรือว่าแบบว่าเล่นพิลาทิสหรือทำอะไรให้มันลีนทำให้มันยืดยืดอะไรอย่างงี้ได้ไหมคะ
อ่ะได้ได้ก็คือเล่นเหมือนเมื่อกี้ก็คือเล่น squat เล่นโยคะพิลาทิสทำให้กล้ามเนื้อมัน lean มากขึ้นอันนี้ทำได้ครับอืม
อืม อืมก็แปลว่าถ้าเป็นไขมันโอเคไปวิ่งไปลดอะไรได้ตามปกติเลยแต่ว่าถ้าสมมติว่ามันเป็นกล้ามเนื้อที่เป็นกรรมพันธุ์ใหญ่ๆหนาๆจริง
แต่ถ้ากล้ามเนื้อกรรมพันธุ์ใหญ่นี่ถือว่าดีมากนะมันยากมากนะที่จะเป็นกล้ามเนื้อ
ๆจะขนาดนั้นใช่ไหมคือน้อยคนก็แปลว่าบางทีมันอาจจะเป็นไขมันแหละเนาะก็อาจจะ
เออมันยากนะ ไขมันแหละใช่ไหมครับผมว่ามันเป็นไขมันแหละเพราะส่วนมากคือผู้หญิงก็จะมาบ่นว่าอ่าอุ้ยขาใหญ่แล้วมันมากับเซลลูไลท์ถูกไหมครับคราวนี้เซลลูไลท์คืออะไร
อืม อืม
เซลลูไลท์มันคือเนื้อเยื่อที่มันแบบผิวหนังมันชนกันแล้วมันแบบเหมือนผิวเปลือกส้มอะนะครับเนาะคือทุกคนอาจจะมีได้ตอนที่แบบคุณสูงมากยิ่งขึ้นแล้วเนื้อเยื่อมันเรียงกันไม่ดีนะครับ
อืม อืม หมายถึงสูงสูงตัวสูง
ตอนที่คุณแบบพุ่งตัวสูงเพิ่มมากขึ้นนะครับคราวนี้ถ้าคุณไอผิวตรงนั้นอ่ะมันไม่สวยอยู่แล้วเหมือนเปลือกส้มและคุณเก็บสะสมไขมันมากยิ่งขึ้นตรงนี้มันก็ยิ่งใหญ่ขึ้นยิ่งชัดมากขึ้นคุณว่าอุ๊ยทำไมเซลลูไลท์มันอยู่ตรงนี้เป็นเพราะว่ามันมีไขมันอยู่ด้านใต้นั่นเองที่ทำให้มันยื่นออกมาหรือใหญ่ออกมามากขึ้นเพราะฉะนั้นต้องไปลดที่ไขมัน
อ๋อ อืมมันก็จะยิ่ง อืม อืม อื ม อืมก็คือถ้าเราลดไขมันเซลลูไลท์ก็จะหายไปด้วย
ถูกเซลลูไลท์เซลลูไลท์เนี่ย ถ้าลดไขมันเซลลูไลท์ยังอยู่เพราะมันอยู่เห็นชัดบนผิวหนังอันนี้ต้องอาจจะต้องใช้เรื่องของศัลยกรรมหรือเรื่องของความสวยความงามมาช่วยจัดการมากยิ่งขึ้น
อืม โอเคค่ะ แล้วก็ทีนี้อยากถามเรื่องสะโพกใหญ่บ้างเนาะ
อืม
ที่บ้านเราเนาะบางคนก็ไม่อยากให้สะโพกมันดูมันดูหนามันดูมันดูใหญ่จนเกินไปอะค่ะ แต่ว่าโอเคตรงกันข้ามมันอาจจะมีบางบางพื้นที่อย่างที่อเมริกาอย่างเงี้ยเขาชอบก้นใหญ่ๆอะไรอย่างงี้เนาะแต่แบบถ้าสมมติว่ารู้สึกเอ้ยแล้วสะโพกมันใหญ่จังเลยมันทำให้ดูตัวตันแล้วอยากลดอย่างเงี้ยค่ะควรจะทำยังไงอะคะ
อืม คือคราวนี้เรื่องของสะโพกใหญ่บางคนบอกเฮ้ยเป็นเรื่องดีคุณเป็นแม่พันธุ์
อืม อืม
ถูกไหมมันเรื่องของเฮ้ยการมีบุตรจริงๆต้องบอกก่อนว่าการมีบุตรมันไม่เกี่ยวกับสะโพกใหญ่บอกไว้ก่อนนะครับเนาะการที่คุณจะมีบุตรหรือว่าตั้งครรภ์ได้เนี่ยมันคือหลายปัจจัยมากไม่ว่าจะเป็นเรื่องของฮอร์โมนนะครับเรื่องของคุณภาพไข่เรื่องของอวัยวะมดลูกต่างๆช่องคลอดต่างๆในร่างกายไม่ใช่ว่าคุณสะโพกใหญ่คุณจะท้องได้ทุกครั้งไม่ใช่นะครับเนาะการตั้งครรภ์เนี่ยมันมีหลายปัจจัยมากแต่โอเคสะโพกใหญ่มันทำให้การคลอดลูกง่ายขึ้นเพราะมันมีพื้นที่มากขึ้นทำให้คุณเกี่ยวกับเรื่องของการคลอดบุตรโดยธรรมชาติเนี่ยอาจจะง่ายกว่าคนที่มีสะโพกเล็กแค่นั้นเลยนะครับเนาะแต่คราวนี้
อืม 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 ง่ายขึ้น อืม อืม อืม
คุณเจนเคยได้ยินไหม มันมี ที่มหาลัยเคมบริดจ์เนี่ยมันมีนักวิทยาศาสตร์เขาบอกว่าทำไมผู้ชายอ่ะชอบผู้หญิงก้นใหญ่แบบเจนนิเฟอร์โลเปส
เพราะว่าเซ็กซี่หุ่นดี
ไม่ใช่เพราะว่าถ้าผู้ชายพวกนี้เขาได้มีลูกกับเจนนิเฟอร์โลเปสอะลูกของเขาจะฉลาด
เพราะว่าอะไรคะ
เพราะว่าผู้หญิงที่มีสะโพกใหญ่เนี่ยแปลว่าเขามีไขมันเก็บสะสมอยู่ถูกไหมครับไขมันเนี่ยที่เก็บสะสมตรงที่สะโพกเนี่ยมันเป็นไขมันที่มี
อืม
ดี เอช เอ สูง
อ
เป็นไขมันืโอเมก้าสามนั่นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยเด็กที่อยู่ในครรภ์ก็จะใช้อาหารพวกนี้มาบำรุงสมองพัฒนาสมองของเด็กที่อยู่ในครรภ์
ม อืม อ
และรวมไปถึงไขมันที่เนี่ยมันส่งเสริมมันถึงไขมันที่อยู่ในน้ำนมของคุณแม่พอลูกคลอดออกมาแล้วเนี่ย
ืม อ๋อ
เด็กก็จะดื่มน้ำนมคุณแม่ที่มีโอเมก้าสามมากนั่นเองทำให้
โอ้โห
เด็กเนี่ยของเขาอะลูกของเขาถ้าเกิดจากเจโลอะจะฉลาดกว่าคนอื่น
โอ้โหอันนี้นี่คือล้ำมากเลยนะคะเนี่ยก็คือว่ามันอาจจะเป็นเหมือนแบบสัญชาตญาณของผู้ชายที่เห็นผู้หญิงมีสะโพกใหญ่แล้วชอบแต่จริงๆแล้วมันมีวิทยาศาสตร์ภาย
พัด
มากกว่านั้นเนาะก็คือว่าถ้าสมมติว่าเรามีไขมันตรงสะโพกเยอะๆเนี่ยลูกจะฉลาดได้เลย
แบบนั้น อืมแต่ว่ามันไม่ได้บอกว่าโอ้โหอย่างนั้นเอาใหญ่ๆไม่ใช่นะมันก็ต้องดูสัดส่วนของผู้หญิงด้วยนะครับว่าคุณสูงเท่าไหร่น้ำหนักเท่าไหร่มันเหมาะสมกันหรือเปล่าไม่ใช่ว่าตัวเล็กนิดเดียวสะโพกแบบบึ้มใหญ่อ้วนมาเลยอันนั้นก็มันมันก็ไม่เหมาะสมนะครับอันนั้นก็เสี่ยงเป็นโรคอื่นๆ
ได้ <laughs> อืม อืม แล้วถ้าสมมติว่า คนที่ฟังแล้วสะโพกเล็กฟังก็จะแบบอ้าวงั้นลูกที่ลูกที่เกิดมาจากฉันก็จะไม่ฉลาดเหรอมันเป็นไปได้ไหมคะถ้าเขาแบบพอรู้อย่างนี้แล้วไปไปเล่นสะโพกไปเล่นก้นให้มันแบบมีกล้ามเนื้อหรือว่ามันก็ไม่เกี่ยวกันเพราะมันต้องมาจากไขมัน
ก็หนึ่งการการเล่นก้นเพิ่มกล้ามเนื้อมันดีอยู่แล้วนะครับเนาะอันที่สองคือเพิ่มกินอาหารที่มีไขมันดีเพิ่มเข้าไปมากยิ่งขึ้นื
อืม อ ม
คือสะโพกหรือช่วงขาของผู้หญิงเนี่ยมันมากับฮอร์โมนเพศหญิงเอสโตรเจนอยู่แล้ว
อืม
นะครับเนาะเพราะฉะนั้นถ้าคุณกินอาหารดีไขมันสูงดี แล้วคุณมีฮอร์โมนเพศหญิงที่ดีอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นมันก็สามารถกักเก็บไขมันได้ดีมากขึ้นครับ
อืมก็เล่นสะโพกก็ช่วยได้
อืม เกสโพช่วยได้
อ๋อ ก็แปลว่าทุกคนถ้าผู้หญิงคนไหนอยากมีลูกที่ฉลาดต้องไปเล่นเวทสะโพกนะคะ หรือว่าสามีหรือคุณแฟนคนไหนที่อยากให้ภรรยาท้อง พอเห็นคลิปนี้ก็จงไปจ่ายตังค่าเทรนเนอร์ให้ภรรยา ภรรยาจะได้
สะโพกใหญ่
สะโพกใหญ่ขึ้นและลูกฉลาด
อืม
อืม โอเคเยี่ยมค่ะโอ้โห
โอเคครับ
วันนี้ เรามีทั้งลดเอวลดขานะคะ แล้วเป็นครั้งแรกที่เราคุยกันเรื่องออกกำลังกายเนาะ ก็ถ้าสำหรับใครที่มีคำถามเพิ่มเติมนะคะ
ใช่ครับ
เรื่องการออกกำลังกายหรือว่าการลดน้ำหนักนะคะ ก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาได้ในช่องคอมเมนต์ด้านล่างนะคะ แล้วก็เดี๋ยวทางทีมงานจะรวบรวมมาถามคุณหมอในเทปต่อไปนะคะ ก็ขอบคุณคุณหมอมากนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในเทปหน้านะคะ
ยินดีครับ
แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ